สวัสดีครับ วันนี้ก็วันฝนตกนะครับ วันแรก ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ก็หนักนะครับ ทางนี้หนัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ใต้ตอนล่างก็หนักนะครับ วันนี้ก็สำรวจ ชุดใบนะครับ ชุดใบเนี่ย ผมเตรียมพร้อมจะลงสารนะครับ โอ้โห เดินเข้าไปในต้นไม่ได้นะครับ ดินทรุด นี่ครับ ดินแบบนี้ยังนิ่มๆนะครับ ยังนิ่มๆเพิ่งจะหยุดนะครับ ทั้งวันนะครับ วันนี้เพิ่งจะเข้ามา นี่ครับชุดใบที่สอง นี้ใบก็ค่อนข้าง น่าลงสารนะครับ ได้จังหวะพอดีนะครับ แต่ว่า มันทำอะไรไม่ได้เราลงสาร ผมประเมินแล้วว่ามันฝนมันเยอะนะครับ หลังจากนี้ยังมีฝนอีกชุดหนึ่ง มันยังเยอะอยู่ แล้วก็ด้วยกับใบของเรายังกางไม่หมดนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกยังกางไม่หมด เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ ปริมาณการแตกใบ ก็ยังน้อยนะครับ ยังยังถือว่า ยังน้อยอยู่นะครับ ชุดสองเนี่ยบางต้น เพราะว่า จังหวะเราไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าเราเข้ามาจัดการไม่ได้ก่อนนี้ เพราะว่าฝนก็ตกนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมากระตุ้นช่วงที่เราได้ดอกหลังลงสารนะครับ อันนี้พูดไว้ก่อนนะครับ ดอกนี้ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ ปีนี้ ไม่รู้จะโอเคเหมือนปีที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ข้อมูลเบื้องต้น ฝั่งตะวันออกจันทบุรีเราเนี่ย โอ้สาหัสนะครับ เขาประเมิน ผลผลิตเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตะวันออกเนาะมีแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ออกดอกกันนะครับ ที่เหลือ สี่สิบ นี่ ไม่มีดอกนะครับ ไม่มีดอก อันนี้ต้นสาว ก็แต่งไว้เนิ่นๆแล้วนะครับ นี่คิดว่าน่าจะลงสารได้นะครับ โฉบไปนิดนึง ก็ได้นะครับ ไว้ได้สัก เจ็ดแปด ลูกนะครับ เจ็ดแปด ลูก นี่ก็เดินชมกัน ท่ามกลางฝนตกหนัก ทางใต้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ตกตั้งแต่สงขลาลงไปนะครับ วันนี้สงขลาสามจังหวัดก็ตกมานานแล้วนะครับ ตกมาล่วงหน้าสองสามวันแล้วนะครับ เพื่อนส่งข่าวมาว่าหนักนะครับ หนักก่อนหน้านี้แล้ว นี่ชุดใบที่ ยังรอเขากลางอยู่นะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างสมบูรณ์มาก เพราะว่า ไม่ติดลูก นะครับร่วง ช่วงที่ลงสารรอบที่ผ่านมา ก็เลยใบค่อนข้างดูดีนะครับนี่ยอดเพิ่งจะกลาง ฝั่งนู้นก็เป็นระยะเพสลาดเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูกัน ใกล้ๆนะครับ ก็ข้อมูลนะครับเดี๋ยวขอคุยไว้ นาทีที่สามในคลิปนี้นะครับอ่ะข้อมูลก็ การใช้ปุ๋ยใช้ ทางดินทางใบมีอะไรบ้างนะครับก็ทุกคลิปนะครับมีมือใหม่เนี่ยสอบถามเข้ามานะครับอ่ะ ทางดินนะครับทางดินก็ชุดนี้คือชุดที่ผมจะเอาดอกนะครับ เขาให้ใส่ ตัวหน้าต่ำกลางท้ายสูง ทุกบริษัททุกยี่ห้อใช้ได้หมดนะครับ ตั้งแต่แปด ยี่สิบสี่ สิบห้า ห้า ยี่สิบ สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ได้หมดนะครับโปรทางดินเนี่ยแล้วแต่เราเลือกบริษัทไหนก็ได้นะครับ เราก็หว่านไปครั้งหนึ่งพอช่วงใบรุ่นนี้กลางเราก็สะสมไปนะครับก็เหมือนกันนะครับสะสมก็ บริษัทอะไรก็ได้นะครับทางใบ เน้นตัวหน้าต่ำกลางท้ายสูงเหมือนกันนะครับ ก็พ่น อ่าพ่นร่วมกับอะไรบ้างมีปุ๋ยนะครับ มี อะมิโนนะครับ อะมิโน นะครับ ปุ๋ยธาตุรองเสริมพวกนี้นะครับก็ผสมไปยาแมลงสารจับใบขาดไม่ได้นะครับพวกนี้ แล้วก็เราก็พ่นสะสมไปนะครับอันนี้ก็ชุดนี้ผมสะสมได้สองครั้งนะครับสองครั้งแต่ว่าด้วยต้นทุนเดิมก็คือด้วยด้วยต้นเดิมเขานะครับ รอบของเขาเนี่ยเขาสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับใบเนี่ยมันมันเริ่มเข้าสีอยู่แล้วนะครับ ใบเขาเข้มอยู่แล้วผมก็เติมไปนะครับเติมไป ได้สองรอบเอาฝั่งนี้ได้สามรอบนะครับฝั่งนี้ได้สามครั้งนะครับฝั่งตะวันออกนี้ได้สองรอบนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็หยุดอยู่นะครับเพราะว่าเนี่ยครับฝนตก ก็เลยเข้ามาถ่ายให้นะครับ กลัวสมาชิกเบื่อนะครับอ่ะก็เคลื่อนไหวนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลง อัปเดตให้นะครับข้อมูล สะสมก็เดี๋ยวขึ้นไปสักห้ารอบนะครับที่เหลือก็อีกสองครั้งสุดท้ายผมคิดว่าจะใช้ ศูนย์ ห้า สอง สาม สี่นะครับอ่ะตบท้ายไปสักสองรอบ แค่นี้นะครับก็ จบกระบวนการแล้วก็ลงสาร นะครับ ก็หลังลงสารเนี่ย เราก็ลดน้ำได้นะครับลดน้ำไปจนใบค่อนข้างใบชุดนี้แหละให้แก่นะครับเราก็ค่อยไปกักน้ำเอานะครับ แต่ข้อมูลปีนี้ความชื้นสัมผัสเนี่ยที่นี่นะครับที่ผมเช็คเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะ ความชื้นสัมผัส ค่อนข้างที่จะต่ำเหมือนกันนะครับ กลางคืนก็ช่วงนี้มันมีฝนเนาะมันมันวัดยากครับมันชื้นอยู่แล้วแปดสิบ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบนะครับกลางคืนเนี่ยกลางวันก็หกสิบกว่านะครับอ่ะเจ็ดสิบนิดๆนะครับเจ็ดสิบ ลงมานะครับเจ็ดสิบลงมาอ่ะ กลางวันเนี่ยก็ประมาณหกสิบห้าขึ้นนะครับช่วงนี้หกสิบห้าขึ้น เพราะว่าวัดจากแอปอินดี้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยมันเป็น ข้อมูลของการกระตุ้นน้ำให้น้ำโชยน้ำพวกนี้นะครับอ่ามันเกี่ยวข้องกันทั้งหมดเลยนะครับแต่ที่สวนผมเนี่ย ที่นี่นะครับ ที่อื่นไม่รู้ทำไงนะครับที่นี่ตอนกักน้ำเนี่ยที่อื่นนะผมไม่ทราบว่าทำยังไงทำเหมือนที่ที่ลงในคลิปหรือเปล่านะครับไม่รู้แต่ที่นี่นะครับเน้นกักน้ำนะครับที่สวนเนี่ยจะเน้นกักน้ำนะครับแล้วก็ ประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะครับพอเริ่มใบสลดอ่ะท้องกิ่งแห้งพวกนี้นะครับเราก็สังเกตเห็นอยู่ ผมก็อัดน้ำเลยทั้งสวนนะครับหนึ่งชั่วโมงที่เหลือก็ ไปลุ้นกันนะครับ แต่ระหว่างนั้นระหว่างเราช่วง ช่วงเรารอเนี่ยนะครับหลังจากลงสารอ่ะเราก็ รดน้ำปกติ รดน้ำปกติจนใบเข้าสีเข้มนะครับรดน้ำไปประมาณสัก ก็คือมันวัดไม่ได้เนาะมัน มันบอกครั้งไม่ได้ครับรดจนใบเข้าสีนะครับ เราก็สามารถสะสมได้หลังลงสารประมาณไม่เกินสิบห้าวันสองสัปดาห์เนาะ คือสิบวันหลังลงสารเนี่ยสะสมไปเลยนะครับใครจะจัดเต็มอะไรสามวันครั้งกี่วันครั้งก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันบอกไม่ได้มันต้องดูสีใบเอาเองนะครับแล้วก็แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ ที่นี่ก็จะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็ เนี่ยครับมันมันไม่เหมือนกันเนาะอาจจะ นำไปประยุกต์ใช้กับสวนพี่ๆได้นะครับ นี่ก็ผมถ่ายให้ดูเนาะ เราก็ สะสมไป หลังลงสารนะครับแต่ที่นี่เน้น กระบวนการสะสมเนี่ยให้เสร็จก่อนนะครับก็คือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนลงสาร แล้วก็ที่เหลือตบท้ายสักสองครั้งหลังลงสารแค่นี้นะครับผมผมจะวางแผนไว้ประมาณเนี้ย ที่เหลือก็ ไปตามสเต็ปเขานะครับเข้าสู่กระบวนการกักน้ำนะครับรออากาศนะครับรออากาศ แล้วก็มี สมาชิกถามเข้ามาเยอะมากนะครับ สามจังหวัดลงสารช่วงไหนนะครับลงสารช่วงไหนอันเนี้ย ถ้าสวนที่ยังไม่ได้เตรียมทำชุดใบหนึ่งสองมานะครับ ก็ เตรียมนะครับก็คือมันไม่ทันแล้วนะครับเตรียมชุดใบหนึ่งสองอ่ะถ้าคนที่ยังไม่ได้เตรียมมามันไม่ทันแล้วนะครับไปเตรียม ก็คือ เดินตามระบบไปก่อนนะครับปีนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับรอดอกออกปกติไม่ค่อยรู้มาไม่ไม่ต้องใช้สารก่อนนะครับ ก็คือเราไปเตรียมต้นหลังตัดผลผลิตปีนี้นะครับ ก็มีเวลาสี่เดือนนะครับเตรียมต้นเนี่ยให้ได้ชุดใบสองชุด อันนี้ก็สมาชิกสอบถามเข้ามาเนาะ นะครับว่าลงสารปีไหนของสามจังหวัดลงสารช่วงไหนนะครับให้เรายึดว่า ดอกเราในจังหวัดเราอะครับในอำเภอเรามันออกตอนไหนนะครับ อ่า มันออกเดือนไหนเราก็นับย้อนกลับไปสี่เดือนนะครับ ย้อนย้อนกลับไปสี่เดือน ในสี่เดือนนี้แหละเราต้องเอาใบให้ได้สองชุดนะครับ อ่าใบให้ได้สองชุดใบเนาะ ที่เหลือก็เราค่อยเตรียมต้นสะสมอาหารต่างๆนะครับในคลิปมีหมดทุกอย่างนะครับเกือบห้าร้อยคลิปแล้วนะครับผมลงไว้เกี่ยวกับ การทำชุดใบหนึ่งสองนี่มีเยอะมากนะครับเยอะมาก อันนี้ก็เป็นข้อมูลของพื้นที่สามจังหวัดเนาะ เพราะสอบถามก็มาเยอะมากนะครับบางครั้งผมก็ ตอบไปแล้วแต่มีการตามถามซ้ำเข้ามาอ่ะก็ตอบให้อีกนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเนาะมือใหม่นะครับ แต่ถ้าแนะนำให้เข้าไปที่ช่องแล้วก็ค้นหาที่แว่นขยายนะครับอยากรู้ข้อมูลช่วงไหนก็พิมพ์เข้าไปมันก็ขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้ก็ สามครั้งนะครับสะสมไปสามครั้งเดี๋ยวมาดูต้นที่ ขาดพวกซิงค์สังกะสี นะครับ พวกเหล็กพวกสังกะสีอย่างรุนแรงช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูเนาะนี่ เริ่มเข้าสีเข้มนะครับอันนี้ก็ใบอ่อนใบชุดสองเขา <coughs> ครับข้อมูลฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตะวันออกนะครับ ฝั่งตะวันออก ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนั้นสามต้นตรงนั้นนะครับสามต้นนี้ต้องหยุดพักเขาหนึ่งปีนะครับสามต้นนี้ เพราะว่า มีลูกสองรุ่นสามรุ่นนะครับเราแบกลูกมาแล้วก็พอตัดปุ๊บนะครับให้ปุ๋ยเนี่ยไม่ตรงช่วงจังหวะ ทิ้งใบเก่านะครับนี่ก็แขนงเยอะมากผมไม่ไม่ได้ เอาออกนะครับไม่ได้เอาออกก็คือ ให้แขนงเนี้ยเลี้ยงต้นไว้นะครับเราพักต้นเห็นไหมเนี่ยนะครับ ถ่ายให้ดูเลยนะครับนี่อ่า ความเสี่ยงก็มีนะครับไว้ลูกเยอะแบกลูกระยะยาวนานนะครับนี่แหละผลกระทบนะครับ ผมก็พักต้นนะครับพักต้น โชคดีที่ไม่มีโรคอะไรเข้านะครับ ฝั่งนี้ก็สะสมไปสองครั้งนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ยัง ยังตัดหญ้าไม่หมดนะครับก็เลย ไม่อยากเดินเข้าไปนะครับ โอเคนะครับนี่ วันนี้ก็ท่ามกลางบรรยากาศเนาะ มืดมิดนะครับมืดมิด นี่ ต้นนี้ก็เตรียมต้นปีนี้นะครับปีนี้เดี๋ยวลงสารมาเลยนะครับไม่รู้จะออกหรือเปล่าต้นสาว นี่ครับต้นสาว คือปลูกพร้อมกันกับชุดที่ต้นโตนะครับแต่ว่าเขาเพิ่งมาโตเนาะเพิ่งมาโตด้วยระบบรากปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สาม ชะงักนะครับ นี่ก็ เพิ่งจะขึ้นมาเนาะ ก็ทำชุดใบตามปกตินะครับ นี้ต้นนะครับต้น ชุดที่สามก็ปะปลายเนาะออกใบชุดที่สองครับไม่ใช่ชุดที่สามใบชุดที่สองก็ออกมาปะปลาย โอเคนะครับ ก็ข้อมูลก็มีประมาณนี้นะครับวิธีการจัดการต่างๆในสวน ก็ไม่มีอะไรที่แบบนอกเหนือจาก อ่า คือวิธีการจัดการเนี่ยนะครับ ก็ผมได้บอกทุกคลิปเลยนะครับ ก็ คือไม่มีอะไรที่แบบ ลับ ซ่อนนะครับ หรือบอกไม่หมดอะไรประมาณนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีก็คือเราบอกวิธีทำหมดเลยนะครับ ใครจะ นำไปทดลองทำดูก็ไม่สงวนนะครับ ไม่สงวน ก็ลองไปทำกันดูนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ยังรกอยู่นะผมขี้เกียจเดินนะครับ เพราะว่ามี มีดอกหญ้าที่เป็นขาวๆก็จะมี ติดกางเกงนะครับ ติดกางเกง มีชุดใบแอบเสียดายนะครับ คิดว่าต้องรอหลังปีใหม่แล้วนะครับ ลงสาร ใบชุดนี้ นี่ ใบใบใหม่เขามีนะครับ ก็ถือว่าชุดใบได้อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดึงชุดที่สามกัน ขอให้ ลงสารรุ่ล่วงไปด้วยดีก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ มีอะไรก็เดี๋ยวผม ค่อยเข้าไปตอบให้นะครับ อันนี้แหละนะครับ ข้อมูลอัปเดต ของ ปีนี้นะครับ ปีนี้ก็เตรียมใบอยู่นะครับ เดี๋ยวใครมีอะไรสงสัยก็ลง ไว้ในคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ของช่อง แล้วก็เดี๋ยว เราจะเข้าไปตอบให้นะครับ ตอบให้ โอเคนะครับ ก็วันนี้ จบลงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ